น่ารักแบบมั่นใจ สวยมากเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ ice icepadie นะคะ ไม่ใช่พี่ icepadie แต่อย่างใดนะคะ นุกเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเห็นการแต่งตัวแบบนี้แล้ว เห็นต่างหูแล้ว เห็นกิ๊บติดผมแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ swatch ลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ แต่ว่าเป็นลิปของคนที่เขาแต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็คือพี่ไอซ์นั่นเองนะ หน้าตาของเขาก็คืออันนี้เป็นลิปใหม่ของเขาก็คือเป็นลิปดาวที่ทุกคนน่าจะเห็นผ่านตามาแล้วในแบบไอจง IG เนาะ วันนี้ก็เลยเอามา swatch ให้ดูพอคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะอยากดูแล้วก็แบบจะได้เห็นกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วแบบเนื้อมันเป็นยังไงแพ็คกล่องแพ็คเกจมันเป็นยังไงแล้วราคาอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลยว่า แต่ละสีจะเป็นยังไงกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นุกลองไปได้ประมาณ 2-3 สีแล้วแต่ว่าไม่ได้ทาทั้งหมดเนาะแล้วก็เห็นแบบรีวิวของคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยสีนี้น่ารักสีนี้น่ารักอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันว่าสีไหนจะรอดสีไหนจะแบบไม่รอดสำหรับเราเนาะอย่างที่บอกในนุกเนี่ยเป็นคนที่ undertone ผิวมันออกในแนวแบบ neutral อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะไม่ค่อยเหมาะกับลิปสี nude nude เท่าไหร่ถ้าสมมติว่า nude nude มาอยู่กับเราไม่ค่อยสวยก็ผิดที่เราไม่ได้ผิดที่ลิปโอเคป่ะมาเดี๋ยวมาดูกัน หน้าตาของเขาข้างในนะคะ ก็คือมาเป็นแบบมีน้องคนนี้มาด้วยนะ ก็ข้างในก็เป็นแบบสินค้ามีสีให้ดูอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบตัว limited edition ของเขาให้ดูว่าเฮ้ยไอกล่องแมนมากเฮ้ยแบบมีเซตสีมาจัดเซตมาให้แล้วว่าอันไหนแบบน่ารักอย่างเซตกล่องทั้งกล่องที่นุกได้มาเนี่ยก็เซตละ 2,490 นะก็มีเซตที่เล็กลงมา 1,200 เซตแบบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนจะไปดูกันก็โปรโมทให้เขานิดนึงไม่ได้จ้างแต่อย่างใดนะซื้อได้ที่ Happy Sunday Store นะคะแล้วก็ Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะหรือว่าตามที่แบบว่าไปออกบุ๊กออกเบิร์ดอะไรถ้าใครเห็นก็คือแวะไปซื้อได้ของดีน่ารักมากนะคะแล้วก็ตัวลิปเนี่ยมันจะมาทั้งหมดด้วยกันเป็นแพ็กเกจแบบรูปดาวแบบนี้ดาวในที่เนี้ยมีทั้งหมด4สีเข้ากันกับไลฟ์สไตล์ของแบรนด์เขามากนะอันนี้ก็เป็นแบบเป็นรูปดาวแบบนี้แล้วก็จะมีชื่อสีต่างๆอยู่ข้างล่างนะคะตัวลิปเนี่ยเวลาเราเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เว้ยสีนี้แบบแอบใช้ไปแล้วนิดนึงแล้วก็หมุนขึ้นมาแบบนี้อ่ะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกก็คืออย่างลิปเนี่ยนะคะก็จะเป็นแพ็กเกจพลาสติกนะแล้วก็ตัวเนื้อลิปของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นแท่งที่เล็กนะถือว่าดีในเรื่องของการแบบซอกซอนเข้าไปในปากได้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็สีเนี่ยมันมีความชัดได้อยู่เลยแหละเพราะว่ากลบสีปากได้ค่อนข้างมิดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อแบบเหมือนเป็นแบบ matte matte นิดนึงแต่ว่าเป็นแบบกึ่งกึ่ง matte matte velvet นิดนึงนะแต่ว่าทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้แบบ matte แห้งไปเลยนะเดี๋ยวซึ่งทุกคนจะได้ดูในคลิปรีวิวต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเลือกสีมาทากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างให้ดูนี่ก่อนเลยอันนี้แพ็กเกจกล่องของเขานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ข้างหลังก็จะมีให้ดูว่าเอ้ยแบบมี ingredient อะไรบ้างแล้วก็อันนี้ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะมั่นใจได้มาถึงสีแรกกันก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นสี Andromeda นะก็จะเป็นแพ็กเกจสีเหลืองแบบนี้ก็จะเป็นอยู่ในโทนนูดเนาะอันนี้มันก็จะเป็นนูดชมพูน่ารักมากแล้วก็เนื้อเนี่ยเนียนมากๆนะไม่ได้หนาเลยโอเคมาถึงขั้นตอนการทาให้ดูนุกจะทาแบบสีเดียวไปเลยเนาะ คนที่แบบปากสีคล้ำๆอะไรเงี้ยหนูจะบอกว่ามันได้อยู่นะคะ คือด้วยความที่เนื้อลิปของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะกลบสีปากได้มิดมาก มันก็จะให้ความรู้สึกแบบเนียนมาก สีนี้น่ารักมาก เหมาะจะเป็น base ในทุกๆสีเลย แต่อันนี้จะแบบเป็นติดติ่งสีชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะดูเป็นสาวหวานๆ ทาอันเดียวเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันซีดมากแต่อย่างใดเนาะ สีที่2นะคะอันนี้เป็นสีไลลานะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบเป็นนูดออกไปทางพีช เมื่อกี้ว่าเป็นสีชมพูใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นแบบพีชพีชค่ะ เดี๋ยวให้ดู เนื้อมันลื่นมากเลยอะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบออกเป็นสีพีชนะคะ ลื่นจริงๆทุกคน ลื่นมากๆเลย ลื่นปรื๊ด สีนี้เนี่ยชอบกว่าสีเมื่อกี้นะ หนูรู้สึกว่าถ้าให้เลือกระหว่างสีนูดเนี่ยหนึ่งแท่งก็แนะนำเป็นสีนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบปกปิดสีปากดีเท่าสีชมพูเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ความอ่อนกว่า ลิปก็จะหอมแบบ fruity fruity นิดนึง ทาแล้วหน้าดูเป็นคนดี ดูเป็นคนแบบสวยๆเบาๆ มาถึงอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแท่งสีชมพูแบบนี้ก็จะเป็นลิปที่อยู่ในโทนสีชมพูนะ อันนี้เป็นสีเพกาซัสเขาก็จะตั้งชื่อสีให้มันดูแบบมีความเทพนิยาย มีความดาวๆอะไรเงี้ย น่าจะใช่ ถ้าไม่ผิด <laughs> อันนี้เป็นสีแบบชมพูตุ่นๆนะคะ อุ้ย เหมือนสีลิปแม็ก มันจะมีลิปแม็กรุ่นหนึ่งที่เมื่อก่อนมันจะฮิตสีเนี้ย สมัยเราสัก10 ปีที่แล้วได้ <laughs> เฮ้ย น่ารักอ่ะ คือจะเห็นได้เลยว่าสีที่มันลงมาเนี่ยมันมีความเหมือนที่มันลงมาบนมือเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยตูเพิ่งไปฉีดปากมาแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันยังมีแบบช้ำๆเหลืออยู่อะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือสามารถกลบได้ดีนะ แล้วเนื้อมันลื่นมากจริงๆอะแล้วเราสามารถแบบเหมือนแตะๆลงๆทับๆได้โดยที่ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นชั้นๆเป็นแผ่นๆลอกออกมานะคะ แล้วก็เนื้อลิปเนี่ยมันสบายปากดีเลยแหละ อีกอย่างนึงคือนุกเนี่ยเพื่อความง่ายแล้วก็สีชัดทนที่สุดที่นุกทำมาเนี่ยก็คือนุกลบออกแล้วนุกก็จะเหมือนเอาตัว cushion อะแถบๆปากให้มันกลายเป็นสีแบบสีเดียวกับพวกรองพื้นที่เราใช้อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้ลิปเนี่ยมันได้สีที่ตรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอย่างบางทีอย่างเงี้ยเวลาเรา swatch ลิปอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนเห็นเนี่ยเราทุกคนจะแบบเอ้ยทำไมทาออกมาแล้วสีมันไม่เหมือนที่เราเห็นใน swatch บนมือหรือในแพ็กเกจหรือในอะไรเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือแนะนำทุกคนว่าเวลาที่เราจะทาลิปนะคะเราสามารถเอารองพื้นมาลงอะเอาคอนซีลเลอร์กลบก็ได้นะมันก็จะช่วยทำให้สีเนี่ยมันตรงมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อมาเป็นสีพาโวนะคะ เป็นสีชมพูแบบที่สดใสขึ้นมาอีกหนึ่ง step โอ้หนูชอบสีชมพูแบบนี้นะ น่ารัก เฮ้ย ชอบสีชมพูแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทาสีชมพูที่แบบมีความน่ารักสดใสแต่ว่าไม่แป่นจนเกินไปอันนี้คือได้อยู่เลยเป็นสีชมพูโทนที่แบบว่ามีความสดใสอยู่กึ่งกลางระหว่าง cool tone กับ warm tone ใช้ได้ทั้งคู่ ต่อมาในโทนสีส้มกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นสีลิงซ์ก็จะเป็นสีส้มที่แบบเป็นโทนส้มอิดอิดโอ้ยทุกคน หนูทำมันพัง ทุกคนหนูว่ามันน่าจะหักข้างใน โอ้ย ทุกคนหนูทำมันพัง ทำไงดีอะหนูบิดมาแล้วแบบมันผิดเกลียวไปนิดนึงอะโอ้ยสีนี้ทำยังไงเดี๋ยวสีนี้อยากสวอตด้วยอะได้ไหมอะไอ้มันพอเห็นมันพอเห็น ใช้ความพยายามที่มีอยู่แบบนึง <laughs> อาจจะไม่มีสวอตบนมือให้ดูนะคะ เพราะว่าหนูทำน้องพัง แต่ใดๆคือเป็นสีส้มที่น่ารักมาก แต่ว่า น้องหลุดออกจากแท่งตอนนี้ก็คือเกลียวมันพังไปแล้ว ปิดเข้าไปไม่ได้ด้วย มาค่ะ สีส้มต่อไปนะคะ เป็นสี Serious นะคะ ก็จะเป็นสีส้มแบบส้มสดใสมากๆเลย สดแบบมีความอมเหลืองนิดนึงเนาะ อันนี้ทาแล้วสดใสมาก จะบอกทุกคนว่าถ้าสมมติทุกคนเจออย่างนุกอย่างเงี้ยที่แบบบางทีมันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแพ็กเกจที่มันแบบลงล็อกไม่พอดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ลองแบบทักไปสอบถามเขาก็ดูได้นะว่าแบบเปลี่ยนได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะนุกคิดว่าปกติแล้วเขาดูแลลูกค้าดีแล้วน่าจะเปลี่ยนได้ เฮ้ยน่ารัก สีนี้น่ารักโคตร ถ้าเกิดว่าเราอยากให้แบบตรงกลางมันเข้มอย่างเงี้ยเราก็บิวเข้าไป มาถึงโทนสีต่อไปที่ชอบกันบ้างนะคะ กับโทนสีแดงนุกกับลิปสีแดงเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกต้องมากๆนะ อันนี้เราจะทาสีชื่อสีฟีนิกซ์นะคะ ก็จะเป็นสีแดงที่มีความสดสดในที่เนี้ย คือมันก็ยังสดแบบว่าไม่ได้ออกไปทางโทนเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสดแบบที่เรารู้สึกว่ายังแบบมีความไปใน cool tone อยู่ แล้วก็จะทำให้ฟันของเราเนี่ยดูขาวขึ้น ไม่ได้ทำให้หน้าแบบดูเหลืองๆเนาะสดมากเลยอะ <laughs> สีในกล้องคือสดสุดๆ ชอบมากลิปโทนเนี้ย ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อนในชีวิตว่าแบบเรากับสีแดงนี่มันใช่มาก มันแบบมัน outstanding มากทุกคน คือน่ารักมากเลย แล้วมันเป็นแดงที่ไม่ได้ดูแก่เลยอะมันดูสดใสมาก ชอบมากเลยสีนี้แนะนำทุกคนว่าใช่มากๆ ดูดิ อันนี้กับอันนี้แล้วแบบทุกอย่างดู bright ดูสวยขึ้นมาก เราดูเป็นคนมั่นใจ แล้วเป็นคนมั่นใจที่แบบว่าคนนี้แบบดูน่ารักมั่นใจ อันเนี้ยคือเป็นน่ารักแบบมั่นใจ สวยมากเลย โหลิปสีนี้น่ารักมาก มาถึงสีสุดท้ายกันบ้างหลังจากที่สีเมื่อกี้กรีดแตกกันไปนะคะ มาถึงอีกหนึ่งแดง อันนี้ชื่อสีว่า Draco ก็จะเป็นสีแดงที่มีความเข้ม เป็นแดงตุ่นๆแบบที่เราน่าจะชอบมาก แล้วเราจริงๆเราก็ทาไปเราก็ชอบมากเหมือนกันนะ เป็นสีแดงที่มีความเย็นขึ้นอีกนะ สวย เห็นแล้ว สีนี้นึกถึงใครไปไม่ได้ ต้องนุกไอดอลเท่านั้น อันนี้สีบนมือกับสีของจริง อันนี้ก็จะมีความโตขึ้นมาอีกนิดนึง รู้สึกไหมสุขุมมากยิ่งขึ้น ดูแบบนางร้ายนิดๆ ก็หยิ่งนะ แต่ว่าก็คุยกับเธอก็ได้อะไรเงี้ย สวยมาก แต่ใดๆก็คือในความรู้สึกนะ ก็คือชอบสีเมื่อกี้มากกว่าสีแบบฟีนิกซ์อะรู้สึกว่ามันใช่มาก มันเป็นสีแดงที่แบบว่าทาออกมาแล้วมัน confident มากๆ รู้สึกชอบมากนะคะ แล้วก็จะบอกว่าอย่างลิปน้องดาวคนนี้เขาผลิตที่เกาหลี เป็นโรงงานของที่เกาหลีเนาะทาแล้วก็สวยดีได้มาก แล้วก็ไม่เสียดายเงินแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะได้ซื้อเพราะแพ็กเกจหรืออะไรก็ตามแบบแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยหรือซื้อเพราะว่าการเป็นแฟนคลับหรืออะไรก็ตามจะบอกว่าคุณภาพดีมาก แล้วก็ทามา8สีเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่าปากเราแห้งหรืออะไรเลยนะ คือมันสวยมากเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเนื้อเนี่ยมันไม่ได้แห้งจนเกินไป มันมีความเป็น velvet แต่มันไม่ได้เป็น velvet แห้งเหมือนแบบของเกาหลีบางยี่ห้อที่มันจะแบบลงไปแล้ว blend แล้วมันฟุ้งๆแห้งๆ แต่อันนี้มันจะมีความว่าจุยซี่นิดนึงเนาะ ส่วนเรื่องของความติดทนเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าอันนี้ทาไป มันก็อาจจะแบบไม่ได้ติดโทนมากขนาดนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าลิปไม่ใช่สีทาบ้าน ไม่ได้ต้องการความติดโทนมากขนาดนั้นอยู่แล้ว นึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปทำอะไรก็เติมเติมเอาก็ดี ไม่งั้นซื้อลิปมามันจะทาหมดไหม ถ้ามันทนเกินทาครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้เป็นปีเนี่ย อันเนี้ยใช้ลิปยังไงก็ไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องทนมากก็ได้ อันเนี้ยก็สวยกำลังดีนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยน่าจะแท่งละ 300 กว่าบาท ขอเนี้ยอ่านโพยได้ปะน่าจะ 390 บาทปะใช่ ราคาแท่งละ 390 บาทนะคะ ไปหาซื้อกันได้ สีฟีนิกซ์ต้องมีคนละแท่งยืนหนึ่งมาก แนะนำแนะนำ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับสวอตสีลิปอันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวยครับ